เธอมาบวช
ชีวิตดี
ไม่เธอมาบวชด้วยข้อหาอะไรตอนนั้น
ตอนนั้นเคยมาบวชเรื่องเด็กอะค่ะสามคน
กี่คน สามคน
จะ
บวชไปกี่เดือน
แล้วก็ สี่สิบห้าวันแต่ว่าชดเชยไปสี่สิบเจ็ดวัน
สิบห้าวัน แถมอีกสอง
ใช่
แล้วเป็นไงบ้างชีวิตก่อนมา
ดีขึ้น ดี ดีขึ้นแต่ตอนมานะติดขัดหลายอย่าง
มาติดขัดทุกอย่างเลย
ใช่ พอกลับไปก็ดีขึ้นวันนี้ก็เลยจะมากราบหลวงพ่อ
ว่า
กราบเพื่อเป็นสิริมงคลต่อไปอีกค่ะ
เอาง่ายๆมาขอพรหลวงพ่อง่ายๆว่างั้นเถอะ
เฉยๆ มาขอพรเฉยๆค่ะ
เหรอมารายงานตัวว่าดีขึ้น
ค่ะค่ะมารายงานตัวแล้วก็มามาขอ เอาไปบูชาตัวเองฝากรักษาตัวเองคือ
ขออะไร
พยาครุฑ
ขอขออะไรวะ
พยาครุฑค่ะ
พญาครุฑ
โอปู่พญาครุฑครับปู่พญาครุฑาครับ
ใช่ ค่ะ ค่ะ ขอสามองค์ค่ะ
ขอให้ใครบ้าง
ขอให้ลูกสาวรักตัวเองแล้วก็เจ้านายหนึ่งคน
สามองค์ลูกสาวตัวเองเจ้านาย
เอาไปแล้ว เอาไปแล้วก็ ชีวิตดีขึ้นก็เลย เห็นคนอื่นลำบากก็เอาไปช่วยเหลือคนอื่นต่อค่ะหลวงพ่อ
เจ้านายเธอเจ้านายเธอหญิงชาย
ผู้ชายค่ะ
แล้วเขาเชื่อเรื่องนี้เหรอ
เชื่อค่ะ
เธอไปไล่เขาฟังเหรอ
ใช่ค่ะก็ก็ลางานได้ก็เพราะว่าลากับเขาเพราะเขาเป็นคนไทยเจ้านายจริงๆเป็นคนจีนแต่ว่าเขาอะ
บริษัทจีนเหรอเธอทำงาน
อนุมัติ
ใช่
บริษัทจีนเหรอ
บริษัทจีนค่ะ
ใคร
ขายอะไรวะ
เอ่อเกี่ยวกับสร้างตึก
รับเหมาก่อสร้าง
ค่ะ
ซ่อมตึกเหรอ
อันนี้ก็เป็นเลขาเจ้านายก็เลยพาพามา
รับเหมาก่อสร้างขอรับ
แล้วมาเขาสร้างเหรอ
ขอพร ใช่ค่ะ
ตึกใหญ่ตึกอะไรพวกนี้เอาหมดเลยเหรอ
ใช่ ใช่ค่ะ
เริ่มตั้งแต่
อืม
ฐานรากค่ะ
หันล่างขึ้นไปเลยเหรอ
ใช่ ค่ะ แต่ชีวิตหนูดีขึ้นแล้วก็เลยไปเล่าให้เจ้านายฟังว่าหนูมาเคยมาถือศีลตรงนี้มาปฏิบัติตรงนี้
เจ้านายเขาบอกเฮ้ย
เออ
เหรอ
เขาก็เลย บอกว่าจะไปขอมาให้
เหรอ
จ้า
เลยเลยให้เลขามา
เออให้เลยค่ะ
เซเว
อ่า
เจอ
มาขอ บูชาไปเพราะเขาไม่มีเรื่องเด็กเรื่องอะไรเหมือนหนูอยู่แล้วแต่ของหนูอะมี
เหรอ เขาเป็นคนจีนแผ่นดินใหญ่เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
เขามีพนักงานกี่คน
เออเยอะอยู่เหมือนกันค่ะ
พนักงานคนไทยหมดเหรอ
คนไทยคนจีนส่งมาจากจีน
เขาก็ส่งมาจากจีนเหมือนกันเหรอ งานสเกลขนาดไหน
ก็
พันล้าน
ถึงค่ะ
ตึกใหญ่ๆพวกนี้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เก่งวะ เขาเป็น engineer ด้วยเขาเป็นในวิศวะเหรอ
วิศวะ
เป็นวิศวะด้วยแล้วก็เป็นพวกฝ่ายการตลาดด้วย management พวกเนี้ยค่ะ
เหรอ คือ ทุกอย่างก็ดีขึ้น
ค่ะ
เออ
ชีวิตหนูดีขึ้นตั้งแต่มาแก้กรรมกับหลวงพ่อ
อืม เหรอ
หนูก็ เมื่อก่อนหนูเป็นคนที่ไม่ค่อยศรัทธาเรื่องพระสงฆ์องค์พระเจ้าแต่แต่แต่หนูมากราบหลวงพ่อหนูกราบใครไม่อายเลยกราบหลวงพ่อโดยที่ไม่อายเพราะว่า ทำให้หนูรู้ว่าบาปบุญมันมีจริง
อ๋อ
หนูก็เลยศรัทธาแล้วหนูก็
กลัวบาปหรือยังตอนนี้
กลัว กลัวค่ะหลวงพ่อ
เออดีแล้ว
เมื่อก่อนหนูเป็นคนที่เหมือนเราไม่มีพ่อมีแม่เนาะเพราะเรามาจากประเทศลาวอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบว่า
ไม่กลัว เธอเป็นสปปลาวเหรอ
ใช่แล้วก็ทีเนี้ยมันเหมือนมาแล้วก็เล่ร่อนไปทั่วแล้วก็แบบว่า อืมไม่ค่อยเชื่อถือเรื่องพวกนี้ตั้งแต่ได้มากราบหลวงพ่อแล้วก็เลยศรัทธาหลวงพ่อค่ะ
แล้วเธอมาที่นี่ด้วยเหตุผลอะไรเรื่องด้วยใครเป็นคนแนะนำเธอมา
ที่นี่เหรอคะหนู หนูมีผู้ใหญ่ที่นับถือมาบวชที่นี่เขา
ลูกศิษย์
ผู้ใหญ่
เป็นผู้มีบุญคุณเขามาบวชที่นี่
เขาเป็นคนลาวเหมือนกันป่ะ
ห้าวันไม่ใช่ค่ะเขาเป็น
คนไทย
คนไทยค่ะ อ่าแล้วเขากลับไปชีวิตเขาก็ดีขึ้นแต่เขาไม่ได้มีโอกาสมาเพราะว่า
เหรอ
ค่ะแต่หนูมีโอกาสได้มาหนูก็มากราบ
เขาก็อยู่ในเมืองไทยไงทุกวันนี้เขาก็อยู่เมืองไทย
ใช่ใช่เขาเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ
เหรอหญิงชาย
ค่ะเขาก็มีผู้หญิงเขาก็มีเรื่องเด็กเหมือนกัน
อ๋อเป็นผู้หญิงเหมือนกันเหรอ
ใช่แล้วเขาเป็นผู้มีบุญคุณหนูแล้วเขาแนะนำว่าเออชีวิตติดขัดควรที่จะไปนะเชื่อไม่เชื่อเพราะว่าหนูเป็นคนไม่เชื่อเนาะ
อ๋อ เขาก็รำคาญเธอ
ไม่เชื่อเรื่องพวกนี้ใช่หนูเป็นเขาบอกเชื่อไม่เชื่อ
อืม
แกก็ควรไปนะ ไปดูเขาก็พามาสื่อตรงนี้กับแม่วัน
เหรอ
ใช่แล้วหนูก็ต่อรองกับแม่วันว่าเออขอ เพราะว่าเลี้ยงลูกคนเดียว ทำงานคนเดียวเลี้ยงลูกคนเดียว
อืม
แล้วก็ เหมือน
ใจมันไม่มาด้วย
ไม่อยากมาเลยเพราะว่า ก็คือไม่เชื่อ ไม่เชื่อ
อืม
<laughs> เป็นคนไม่เชื่อ
เขาบอกให้มาก็เลยมา
ไม่เชื่อเพราะว่าแต่แต่เคยทำแท้งก่อนที่จะมีลูก กับเนี้ยเคยทำแท้งก่อนเพราะว่าเรามาจากนู่นก็ แบบเหมือนเด็กเกเรอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีครอบครัวแล้วก็เขาไม่รับผิดชอบแล้วก็แบบ ทำแท้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ แล้วก็ไปมีลูกทีเนี้ยก็ผู้ชายก็ทิ้งไปอีกอย่างนี้เหมือนชีวิตมันแบบว่า
ไม่ตั้งไม่ได้สักทีนึง
อืมคือไม่มีอะไรดีขึ้นเลยแล้วงานการก็ทำที่ตรงนี้เดือนนึงทำที่ตรงนี้เดือนนึงแล้วเขาก็บอกเชื่อไม่เชื่อก็ไปดูไปแก้ดูก็จนได้มาเจอแม่วัน
เหรอ
แล้วก็ขอบคุณหลวงพ่อ แม่วันที่ทำให้หนูดีขึ้นแล้วก็แบบไม่ติดขัดอะไรลูกก็ดีขึ้นจากลูก
ลูก ลูกลูกเธอขึ้นเหรอ
ลูกลูกที่มีชีวิตนะแบบ แบบคือ ว่าแม่บ้าแม่นู่นนั่นนี่แบบแม่นะเอาแต่ใจตัวเองแต่ทุกวันนี้เขาดีขึ้นเขาไม่ต่อว่าแม่แล้วเขาไม่เถียงเขาก็
เหรอ เหรอ
เออจากที่ไม่เคยถามแม่กินข้าวหรือยังอะไรเขาก็
มีน้ำใจกับแม่
มีน้ำใจถามแม่เป็นไงเหนื่อยไหมทำงานอะไรอย่างเงี้ย
เหรอเหรอเหรอ
หนูก็เลยอยากมากราบหลวงพ่ออีกสักครั้งหนึ่งเพราะว่าวันที่กลับหนูรีบขอบคุณนะคะเพราะวันนั้นรีบมากๆที่ที่หนูมาลาสินกับแม่สองคนที่อีกคนหนึ่งเขาเป็นคนเหนือ
สาธุดีละ อืม
อ่าหลังจากนั้นหนูก็รีบกลัวไม่มีรถกลับ
สาธุสาธุดีแล้ว
แต่วันนี้ก็อยากมากราบหลวงพ่ออีกครั้งหนึ่ง
ดีแล้วดีแล้ว
ขอบคุณที่ทำให้ชีวิตหนูดีขึ้น
ดีมากแล้วเธอก็กลับไปอยู่ในศีลในธรรมนะเข้าใจเปล่า
ค่ะ ค่ะ
ชีวิตมันจะได้มีสิริมงคลจะได้ดีขึ้น
หนูไม่ได้ภูมิใจอะไรมากภูมิใจเรื่องลูกที่ห่วงหนูเพราะว่าเมื่อก่อนลูกที่มีชีวิตอยู่เมื่อก่อนเขาไม่ห่วงอะไรเลยตั้งแต่หนูมาบวชแล้วกลับไปเขารู้จักห่วงแม่อะไรรู้จักคุยกับแม่เมื่อก่อนเขาเป็นเด็ก
ลูกลูกเธอใช่ไหม ใช่ เหรอ
ให้กำลังใจ
ที่ ใช่ค่ะ
ไม่สนใจแม่
ไม่ไม่คุยกับแม่ไม่อะไร
แม่พูดซ้ายมันไปขวา
ใช่แล้วก็บอกแม่ด้วย
แม่ขึ้นบนมันลงล่าง
ใช่เหมือนเหมือนว่าชีวิตเขาเขามีการศึกษาและเราไม่มีอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเขาจะไม่แต่ตอนนี้
ดูถูกแม่ตอนนี้
อ่าแต่ตอนนี้เขาแบบเป็นเด็กดีขึ้นเขาห่วงแม่
นี่แหละบุญกุศลจะช่วยเธอเองนี่แหละเธอตั้งใจทำดีทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นสาธุอ้าวพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาพระโพธิสัตว์ประทานพรให้ด้วยให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองมีแต่ความสุขความเจริญ มั่งคั่งร่ำรวยมีบุญบารมีสติปัญญาครอบครัวเจริญรุ่งเรืองด้วยกันทุกคนทุกท่านเถิด เรียบร้อย นักรบนักรบพวกนักรบ